กดยัง
กดเรียบร้อย
โอเค ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นคุณพี่ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับขอเครดิตให้หน่อย <laughs> ไม่กลัวช่างโกงเหรอครับ
เออไม่ค่ะ
ไม่ใช่ไหมโอเคลูกค้า
ไม่
confirm นะไม่กลัวช่างโกงอันนี้จองมากี่เดือนนะ
ไม่โกง ก็ประมาณ4 เดือนเนาะ 4 เดือน
4 เดือน 4 เดือนเกือบ5 เดือนนะครับโอเคขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวยมาก
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดและ detail ของกันดีกว่านะครับตัวนี้เป็นพ่วงข้าง VIP ราคาค่าตัวอยู่ที่ 15,500 นะครับแตกต่างกันยังไงนะครับตัวนี้จะไม่มีตะกร้าใต้หลังคานะครับตามมาดูนะ จะไม่มีตะกร้าใต้หลังคาตรงนี้นะครับคือตรงนี้หนึ่งแล้วนะครับตะกร้าด้านหลังมาดูนะครับ ตะกร้าด้านหลังก็จะไม่มีนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 15,500 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ผีเสื้อ3ตัวทุกคันต้องมีเอกลักษณ์ของช่างตั้มผีเสื้อ3ตัวและดาวด้านหน้า1ดวงนะครับจังหวัดสระบุรี นะครับสระบุรีนะครับโอเค เหล็กจับกันตกด้านฝั่งมอไซค์เราก็มีให้ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มีนะครับคันนี้คุณพี่เลือกจะเป็นสีดำตัดแดงนะครับเบาะลายสปอร์ตน้ำตาลนะครับก็หลังคาสีดำนะครับก็เย็บชายให้เรียบร้อยเลย ประมาณนี้นะครับเย็บชายให้เรียบร้อยเลยเนาะ และ ตัวนี้นะครับก็จะมีกระจกมองหลังให้ด้วยปึ๊บนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ไล่มาดูตามรอบคันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูประตูกันดีกว่านะฮะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ LED หน้าหลังเรามีให้ประตู เปิดแบบนี้ปึ๊บอันนี้เป็นเปิดด้านข้างนะครับ บางเจ้าก็เลือกที่เป็นประตูทิ้งลงนะครับแต่นี้ คุณพี่เลือกที่จะเป็นประตูเปิดแบบนี้นะครับขึ้นลงสะดวกสบายเลย นี่ประมาณนี้เลยนะครับก็นั่งได้อยู่ผู้ใหญ่ก็2 3 3คนละนั่งสบายๆนะครับโอเค เอกลักษณ์ของช่างตั้มแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่นะครับแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่มาดูนะครับ เนี่ยฮะประมาณนี้เลยแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่เป็นพ่วงข้างป้ายแดงเน้นย้ำเสมอว่าพ่วงข้างช่างตั้มเป็นพ่วงข้างป้ายแดง นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ ลอง inbox กันเข้ามานะครับหรือว่าโทรเข้ามานะครับช่างจะมีเบอร์โทรให้ตลอดนะครับมาสอบถามจะใช้งานแบบไหนนะครับจะเป็นพ่วงข้าง VIP พ่วงข้างธรรมดาพ่วงข้างบรรทุกพ่วงข้างขายของนะเรามีให้ตลอดนะครับเรา ออกแบบให้ตามใช้งานจริงนะครับ ตามใช้งานจริงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจ Facebook หลักของช่างตั้มนะครับ TikTok YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไป พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ เป็นภาษาไทยเท่านั้นนะครับ เจอแน่นอนนะครับ ยังไงต่อ อ้าว โอเค พอแล้ว สุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตาม 119,000 นะครับ 119,000 ขอบคุณเพื่อนๆ 5,000 คนเต็มแล้วนะครับ รับเพื่อนไม่ได้แล้ว ยังไงก็กดติดตามไว้นะครับ สุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ ขอให้มีความสุข มีเงินทอง สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ไข้ ไม่จนครับผม สวัสดีครับ